วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาเล่นด่านลาวาด่านใหม่ล่าสุดกันดีกว่า
แต่ฉันว่าไม่ได้เป็นลาวาอย่างเดียวนะนั่นน่ะ
แล้วเป็นอะไรงั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
มันมีเบคอนลอยอยู่ข้างบนลาวาด้วยนะ
ก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าด่านนี้ชื่อว่า The Floor is Bacon
มันคือด่านลาวาเบคอนพี่ฝน
ใช่แล้วทุกคนโอ้โหดูข้างหลังนั่นสิลาวาอย่างสูง
จบเกมแล้ว
เออดูมันว่าเรากำลังจะได้เลือกอะไรบางอย่างด้วยนะเนี่ย
เออเลือกด่านอะไรกันดีอ่ะ
นี่ไงมาใหม่ด่านสะพานแก้ว
ด่านสะพานแก้วจริงเหรอ
ใช่แล้วแล้วตอนนี้นะพี่ฝนมีโบมาใหม่ด้วยแล้วขอบอก
ไหนโบ
นี่ไงโบโลบอก
โบโลบอกเนี่ยนะ
<laughs> ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนตอนนี้เราจะต้องกระโดดไปยังเฮ้ยนี่มันด่านกระจกนี่นา
เฮ้ยหล่นเอาแย่แล้ว
ไปไหนแล้วนะ
พี่เอกอยู่ข้างล่าง
อ้าวทุกคนหล่นกันไปหมดแล้วทำไงดี
รีบกระโดดมาก่อนพี่ฝน
เราจะต้องมีผู้เสียสละพยัญชนะ
ใครจะเสียสละ
<laughs> นาย
ฉันรู้แล้ว
<laughs> เดี๋ยวก่อนโอ้โหปุ๊กปิ๊กถ้าไม่ได้นายแล้วก็ฉันกระโดดกับเพื่อนไม่ผ่านแน่นอน
พี่ฝนควรรีบขึ้นไปข้างบนก่อนนะ
ทำไมเหรอ
ก็เพราะว่ามันจะท่วมไงเล่า
ฮะเออใช่จริงด้วยมีลาวาท่วมขึ้นมาแถมมีเบคอนด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยรอดไหมนะ
รอดรอดได้อยู่
นี่พวกเราสองคนอยู่ตรงเนี้ย
ไหนอ่ะ
อยู่ฝั่งตรงข้ามเห็นเปล่า
อ๋อเห็นแล้วอยู่ข้างหลังนั่นเองตอนนี้พี่ฝนกับเพื่อนรอดมาได้แถมด้วยโบโลบอก
บู
อ๋อโบนายนายจริงๆใช่ไหมเนี่ย
บูบูบู
ปุ๊กปิ๊ก
ฮะ
โบว่าไง
ฉันอยู่ไกลไม่ค่อยได้ยินอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเขาบอกว่าถ้าเราเล่นจนครบเวลาเขาจะมีร่มกันแดดให้เราด้วย
ถ้าเล่นครบสิบนาทีเราจะแถมล่มให้เรา
ฮะจริงเหรอ
ใช่แล้ว
เขาจะแถมร่มให้เราจริงเหรอ
รีบมาก่อนที่ฝนโอ้ยด่านไม่ไป
อันนี้คือด่านอะไรอ่ะ
ด่านอะไรไม่รู้แต่ตอนนี้ต้องรีบไปเร็วเข้า
ขึ้นไปบนไหนเหรอ
ไปเก็บทำไมมานี่ก่อน
กำลังจะว่ายน้ำไปเก็บเบคอนและแล้วก็ไม่รอดจนได้
โอ้ยต้องมาด่านใหม่ซะแล้วนะเนี่ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ตรงนั้นจะเป็นบ้านแล้วก็มีตุ๊กตาโนมอยู่ด้านหน้าด้วย
อ๋อตุ๊กตาที่เอาไว้จัดสวนด้านหน้างั้นเหรอ
นั่นคุณยายไม่ใช่เหรอเนี่ย
เฮ้ออะเดเอาแย่แล้วคุณยายคุณยายที่กินขนมคุกกี้นี่นา
หนีก่อนเถอะพี่ฝน
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายขาตามพวกเรามานะคะข้างล่างจะมีลาวาขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ
นี่แล้วฉันจะขึ้นไปยังไงล่ะเนี่ย
หลานจะหลานจะหล่อยายด้วยนะจะหลานยายขึ้นบันไดไม่ถึงแล้วล่ะจ้า
พี่ฝนทางนี้เร็วเข้า
พวกเป๊กมาเร็ว
รอด้วย
เราจะต้องรีบขึ้นไปบนหลังคาก่อน
ทางนี้เลยทุกคน
มาแล้ว
ตรงนี้มีเบคอนด้วยนะ
พี่ฝนครับแล้วคุณยายหายไปไหนแล้วล่ะครับ
คุณยายก็อยู่ข้างล่างไง
คุณยายคุณยายอยู่ข้างล่างแล้วครับ
ใช่แล้ว
โอ้แย่แล้วทำไงดีอย่างนี้เราจะต้องลงไปช่วยคุณยาย
มาช่วยไม่ทันแล้วเพราะตอนนี้มันปิดเกมแล้ว
อ๋อแสดงว่าแสดงว่าพวกเราเป็นฝ่ายชนะใช่หรือเปล่า
ถูกต้องพวกเรารอดมาได้แค่สามเอง
อ๋อ เก่งมากเลยนะเนี่ย
เออด่านต่อไปจะเป็นอะไรกันนะ
เฮ้ยนี่เลยนี่เลยโดนัท
โอ้โดนัทเนี่ยนะ
ใช่แล้วสีชมพูน่ากินชะมัดเลยอะ
แล้วจะขึ้นไปยืนยังไงล่ะเนี่ย
นั่นไงเพื่อนกำลังขึ้นไปกันแล้ว
ตามฉันมาเลย
พวกเป็ก นายอยู่ไหนแล้วนี่
อยู่บนโดนัทนี่ไง
<laughs> ทำไมนายเล่นเก่งชะมัดเหรอ
ทำไมกระโดดไม่ได้อ่ะ
ไหนอ่ะ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บกระเด้งอ่ะ
อ๋อเราจะต้องกระโดดขึ้นไปบนต้นไม้โดนัทแบบนี้งั้นเหรอ
พี่เอกเห็นมีโดนัทที่สูงกว่าอันนี้นิดนึงอ่ะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ข้างหน้านั่นไง
แต่เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนเราหายไปไหนแล้วนี่
เพื่อนเราวิ่งขึ้นข้างหลังไปแล้วอ่ะ
ไหนเหรอ
ข้างหลังนี่ข้างหลัง
ข้างหลังไหนอ่ะ
หันมาแล้วแหงนหน้ามอง
อ๋อนั่นไงเจอแล้ว
เออก็เป็นความคิดที่ดีเหมือนกันนะ
ผู้เบงนายจะไปไหนน่ะ
อยู่บนยอดเขาดีกว่า
ฮะ แย่แล้วพี่เอก
ไม่อ่ะ
เราจะรอดกันไหมนี่
น่าจะรอดนะพี่ฝน
ลาวาขึ้นมาอย่างสูงเลยอะ
เหลือสิบสิบสิบวิสิบวิ
โอ้สิบวิเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
ดูท่าไม่ค่อยดีแล้วนะเนี่ยเราจะต้องกระโดดหรือเปล่าเฮ้ยจืบเออเออโอ้โหโอ้โหไม่เป็นไรเรารอดชีวิตแล้ว
โอ้โหเหลือพลังงานขีดเดียว
โอ้นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
ดูดิข้างบนหัวของพี่เอกอะหลอดเลือดเป็นสีเหลืองจะแดงแล้วอะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราจะต้องกินเบคอนเพื่อเพิ่มพละกำลัง
นี่ด่านกระโดดสายลุง
เมื่อกี้เราเลือกด่านกระโดดสายลุงแถมเขาบอกอีกนะว่าจะมีความสูงเพิ่มขึ้นทุกวินาที
อ๋อนี่ไงนี่ไงเคยเล่นที่กระโดดแล้วมันสูงขึ้นเรื่อยๆอะ
ใช่แล้วข้างล่างมีลาวากำลังจะงอกขึ้นมาแล้วทุกคน
แล้วลาวาจะท่วมขึ้นมาทันเราเหรอ
อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจเท่าไหร่แต่ตอนนี้เราจะต้องเอาชีวิตรอดกันก่อนแล้วล่ะนะ
ก่อนจะไปคิดถึงคนอื่นตอนนี้กระโดดเองก่อนดีกว่า
โอ้โหโอ้โหจะไหวไหมเนี่ย
โหพี่ฝนลาวาขึ้นอย่างเร็วอะโดดเร็ว
ใช่แล้วลาวาขึ้นอย่างสูง
นี่เอาหน้าแนบกำแพงแล้วกระโดดแบบฉันนี่
เอาหน้าไถงั้นเหรอพวกบิ๊ก
ใช่แล้วเดี๋ยวสักพักเราก็จะขึ้นมาได้เองอ่ะ
ฮึบนี่ตัวฉันเหลือตัวเล็กจิ๋วเดียวเลยอะ
พี่ฝน
มาเร็วเข้าทางนี้
เพื่อนเพื่อนโดดหล่นลงไปอ่ะ
ฮึดดึง อะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
เพื่อนกระโดดไปอีกทางหนึ่งหล่นลงไปเมื่อกี้เนี่ย
แล้วเพื่อน เพื่อนไปไหนแล้ว
เพื่อนกระโดดลงลาวาไปเมื่อกี้นี่ไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขากลับไปอยู่ที่ล็อบบี้
มากระโดดเลยฮึบ
ฮึบดึงโอ้โหอย่างสูง
เดี๋ยวลองกระโดดลงไปในลาวาดิ
ฮะกระโดดได้ด้วยงั้นเหรอ
ตอนหมดเวลาพอลงไปในลาวาเราไม่เป็นอะไรเลยอ่ะ
ฮึบฉึบอ้าวลาวาหมดพอดี
ใช่แล้วด่านต่อไปเอาอะไรดีนะ
นี่เลยสนามแข่ง
สนามแข่งรถเนี่ยนะ
ใช่แล้วเดี๋ยวพี่ฝนจองอันนี้นะสีแดง
งั้นเดี๋ยวพี่เอกไปสีเขียว
<laughs> สงสัยเพื่อนต้องสีชมพูแล้วล่ะ
มาไปแข่งกัน
มาบืนมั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 นหนอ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  น
พี่เอกพี่ฝนขึ้นเถอะ
ไหนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกำลังสนุกเลยปุ๊กปิ๊ก
ขึ้นทำไมอ่ะเนี่ยขับรถอยู่ไม่เป็นไรหรอก
ฮึบจืบเฮ้ยเพื่อนรถกลิ้งไปแล้วนะ
อ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเออ
เดี๋ยว อยู่ไหนอ่ะ
ถนนหายอือฮือ
ถนนหายเหลือแต่ลาวา
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝนจะเก็บชัยชนะมาให้ก็แล้วกันนะ
ไว้เจอกันใหม่
เดี๋ยว ปุ๊กปิ๊กนายไปเก็บเบคอนไหมอ่ะ
อะเบคอนเนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
อ่าฉันเคยกินแล้ว
งั้นเดี๋ยวฉันขอกินก่อนก็แล้วกัน
ถ้าเป็นปลาทูแล้วก็ดีกว่านี้
ปุ๊กปิ๊ก เราเหลือกันแค่สองคนเองนะ
ฮะ ไม่เป็นไรมันเวลามันเหลือ
เวลามันเหลือเราก็เป็นฝ่ายชนะแล้วใช่หรือเปล่า
เราชนะอยู่แล้วเราจะกระโดดลงไปตอนนี้เลยก็ไม่เป็นไรนะ
เดี๋ยวขอดูพี่เอกก่อนอ๋อนั่นไงเขาอยู่ตรงล็อบบี้กันจริงๆด้วย
เห็นเปล่ากระโดดอยู่เนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว ด่านต่อไปเราจะเลือกอะไรดี
เฮ้ย มันคืออะไรเนี่ย
ฮะ แล้วมันคืออะไร
พี่เอกรู้แล้วนี่คือฐานปล่อยจรวด
ฐานปล่อยจรวดงั้นเหรอ
ถูกต้องพี่ฝน
อ้าวถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องไปปล่อยจรวดข้างบนนะดิ
เราต้องขึ้นจรวดหนีลาวา
แล้วเราจะหนีรอดกันไหมอ่ะ
ขึ้นมาก่อนเถอะ
นี่ไงโอ้โหนั่นเจอจรวดแล้ว
อ้าวเพื่อนเหยียบไปแล้วอ่ะ
เราจะต้องหาที่นั่งประจำฮึบ
เดี๋ยวก่อนนะ
จรวดถูกปล่อยแล้วนี่นะ
พี่เอกว่าจรวดมันมันเริ่มเริ่มเอียงเอียงไปทางขวา
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เราจะรอดกันไหมอ่ะ
อ้าวเชื้อเพลิงหมด
โอ้โห
โอ้โห
และแล้วเราก็ไม่รอดของจริงแต่แบบว่าพี่ฝนได้อะไรมาบางอย่างด้วยนะขอบอก
ได้ลมนี่ไง
ใช่แล้วทุกคนเขาให้ของแถมเรามา อันนี้เป็นด่านทามาริน
โอ้ยเดี๋ยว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 กระโดดไม่ขึ้นน่ะ
มาเร็วเข้าอีกนิดเดียวจะหมดเวลาแล้วนะ
มันต้องเอาล่มออกพี่เอกถึงจะกระโดดได้
ฮึบฉึบมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล
อือ้หือต้องขึ้นไปอีกไกลเลยนะเนี่ย
ว
ฮึบดึงอือหือ
โอ้ย
เสียงอะไรเนี่ย
พี่เอกโดนแทมเมอรินกระแทกออกไปนอกแมปแล้วอ่ะ
อ้าวแล้วไปอยู่ตรงไหนแล้วเหรอ
ก็ตอนนี้มาอยู่จุดเริ่มต้นน่ะ
อ้าวทำไงดีล่ะทีนี้พี่เอกของเราถูกทามารินกระโดดไปถึงไหนแล้วเนี่ย
อ้าวเมื่อกี้ถ้ากระโดดมาต้องลงตรงกลางนะถึงจะรอดนะ
เราจะต้องใช้ล่มทุกคน
ใช้ร่มทำไมอ่ะ
ต้องกระโดดมาไงทามารินกระโดดมาไม่ถึง
อ๋อแบบนั้นนั่นเอง
ถูกต้องแล้วแสดงว่าด่านนี้เราเป็นฝ่ายชนะ
พี่ฝนระวังหล่น
ไม่หล่นหรอกนะเออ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 
นั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกระโดดก่อนก็แล้วกัน
ขนาดขึ้นมาสูงขนาดนี้ยังโดนเลย
นี่เราอยู่กันในลาวานะเมื่อกี้นี้นะ
ตอนนี้ลาวาหายไปแล้ว
ลาวาหายไปแล้วเราใช้ล่มให้เป็นประโยชน์
ด่านต่อไปจะไปตรงไหนดีอ่ะ
นี่ฉันชอบมากเลยฉันชอบโดนัท
กินโดนัทอีกแล้วเหรอ
ใช่แล้วสีชมพูฉันชอบ
พี่ฝนรอด้วย
มาเร็วเข้าด่านดินแดนแห่งโดนัทกำลังจะมาในห้าสี่สามสองหนึ่งถึงแล้ว
มาแล้วพี่เอกมีล่มแล้ว
มาเร็วทุกคนเพื่อนกำลังจะไปไหนกันแล้วเนี่ย
เขาก็ขึ้นโดนัทนี่
เราขึ้นไปทางอื่นกันได้ไหมอ่ะ
ขึ้นได้นะแต่พี่เอกคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อน
โอ้เราขึ้นไปบนนี้ดีกว่าภูเขาไฟ
ถ้าขึ้นภูเขาไฟก็ ขึ้นได้อยู่นะพี่ฝนนะ
นี่ไงขึ้นได้จริงด้วยแล้วก็ไม่เป็นอะไร
เราไปขึ้นภูเขาไฟอีกฝั่งดีกว่า
ฝั่งไหนอ่ะ
ฝั่งนี้ก็ขึ้นได้เนี่ย
อ๋อขึ้นได้สองฝั่งนี่นา
ใช่แต่ฝั่งนู้นก็ขึ้นได้อยู่นะ
ฝั่งไหนหรอ
ฝั่งนู้นก็มีภูเขาเห็นเปล่า
ฮะเออใช่จริงด้วยแถมมีลนโดนัทลอยได้อีกต่างหาก
ถ้าเราขึ้นในบนโดนัทนั่นน่ะโอกาสที่เราจะรอดก็น่าจะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวเชียว
เออความคิดดีมากเดี๋ยวคราวต่อไปเราจะต้องกระโดดขึ้นไปบนโดนัทนั้นให้ได้เหรอ
แหงอยู่แล้วเพราะคราวนี้กระโดดไปเราก็ได้อยู่ในลาวากันพอดี
เอาละ
ฮะ
นับถอยหลังห้าสี่สามสองหนึ่งโอ้ตรงนั้นพี่ฝนเห็นอันนี่ด้วย
อะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะซีเรียล
เออมีเพื่อนกระโดดข้ามไปโดยใช้ร่มไปฝั่งนู้นนะเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อจริงเหรอ
นี่เขาโดดกลับมาแล้วเนี่ย
โอ้หมดเวลาพอดี
โอ
ด่าน้ต่อไปจะเป็นอะไรไปดูกันดีกว่า
มีให้เลือกอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมีตึกที่มันเป็นเหมือนกับเป็นอะไรนะจุดๆด้วยนะ
มันเป็นครีมหรือกระดุมนี่แหละ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเหมือนเคยเห็นเฮ้ยนี่ไงโอ้โหเบบีเบบีเร็วเข้า
ชัดเลย เบบีตาสองสีมาอีกแล้วช่วยด้วย
โอ้โหพี่ฝนโดนตุบ
อันนี้ญาติพี่ฝนแน่เลยเนี่ย
เอาพี่ฝนโดนตุบ
โอ้ยขึ้นเร็วพี่ฝน
อ๋อทำไมอะฟันหลอเหมือนกันเหรอ
ใช่แล้วดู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 ไฟไหม้แล้วเร็วเข้าเร็วเข้า
อ๋อลาวาขึ้นมาแล้ว
มันมันไหม้ไอ้นี่ไหม้เขาเรียกว่าอะไรนะไหม้
บ้านบ้าน
นอกจากไหม้บ้านแล้วยังไหม้นี่ด้วยบันไดอ่ะ
อ๋อเราจะต้องรีบขึ้นไปข้างบน
หมดแล้วอ่ะ
หมดยัง
หมดแล้ว
แสดงว่าเรารอดกันแล้วใช่หรือเปล่า
แต่เพื่อนยังไม่ได้ขึ้นมาอีกคนนึงอะ
เอาอยู่ไหนอ่ะ
นั่นไง
อ๋อโอ้เฮ้ยเพื่อนขึ้นมาเร็วเข้า
เขาถือร่มอยู่เขาก็ปลิวไปปลิวมาอยู่งั้นน่ะ
เดี๋ยวใจเย็นก่อนเพื่อนรีบปีนขึ้นมา
ถูกต้องเลยต้องหุบร่มออกมาก่อน
เออนึกว่านึกว่าจะขึ้นกันมาไม่ได้แล้วซะอีกนะเนี่ย
ในที่สุดเราก็รอดแล้วนะ
เออรอดชีวิตมาได้ยังไงแบบงงๆ
ไม่รู้สิเดี๋ยวต่อไปจะได้เล่นอะไรเนี่ย
โอ้ดูสิเพื่อนผู้รอดชีวิตของเราครบทุกคนเลยอะ
คราวนี้รอดครบทุกคนเลยนะ
ด่านต่อไปจะเป็นด่านเฮ้ยมีด่านมาใหม่นี่นะเมื่อกี้นี้นะ
งั้นก็ต้องไปเล่นด่านใหม่
ทุกคนกดไปยังพี่ฝนลืมกด
เออพี่เอกกดไปแล้วนี่หมุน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 
ได้ด่านอะไร
ด่านด่านอะไรด่านที่เป็นตึกตึกอ่ะ
อ๋อ นี่ไงด่านฐานยิงจรวด
อ้าวเพื่อนไปเลือกฐานยิงจรวดกันเหรอ
ใช่แล้วเออเดี๋ยวก่อนนะนั่นคุณมนุษย์ก้างปลานี่นา
ไหนมนุษย์ก้างปลา
นั่นไงสีสวยชะมัดเลยอะ
โอ้โหนี่กี่สีกันเนี่ยคนเนี้ย
อ๋อยิ้มแฉ่งมาด้วยเหมือนพี่ฝนแหละ
<laughs>
มาเร็วเข้าขึ้นมาบนนี้เราจะได้รอดชีวิตกัน
คราวนี้เราจะไม่ขึ้นจรวดนะ
เราจะขึ้นอะไรอ่ะ
ก็ยืนเฉยๆก็รอดเหมือนกันนี่นะ
อ๋อจริงเหรอ
จริงขึ้นจรวดเนี่ยตัวไม่รอดเลย
เพราะว่าอะไรงั้นเหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนกดใช่ไหมเวลามันเหลือเยอะไง
โอ้พี่ฝนรู้แล้วถ้ากดจรวดขึ้นไปเนี่ยถ้าเราล่วงลงมาเราก็ไม่รอดเหมือนเดิมนั่นเอง
อ้าวเรากางร่มมาก็ได้นี่นะ
กลางล่มมันก็หมดเวลาไงปุ๊กปิ๊ก
มันไม่ทันหรอกปุ๊กปิ๊กดูดิเห็นป่ะหล่นลงมาเหลือต้องยี่สิบวินะ
เออเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะกดจรวดขึ้นไปนะต้องกะให้พอดี
เหลือสักห้าวิสิบวิก็ได้นะ
เออเดี๋ยวก่อนเขากำลังบอกอะไรเรา
เขาบอกว่า A B C D ว่ะ
เฮ้ยเขาบอกว่า เอฟ ซี
อ้าว เอฟ ซี เหรอตัวมันเล็กขอโทษทีมองไม่เห็น
เออ เออเพื่อนเรา เอฟ ซี เพื่อนเราโอ้ยขอบคุณทุกคนมากเลยที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมา เดี๋ยวเราไปดูด่านต่อไปกันดีกว่า
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะกำลังจะพิมพ์ thank you อยู่เดี๋ยวก่อน
ฮะพิมพ์หรือยังอ่ะ
พิมพ์แล้วพิมพ์แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาด่านโดนัทดีกว่า
โดนัทอีกแล้วเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝนอยากจะกระโดดไปตรงโดนัทอันที่มันลอยได้อ่ะ
อันที่มันลอยได้เดี๋ยวเพกพาไปกระโดดให้
อ่ะได้เลยมายังอ่ะ
อยู่นี่ไง
ไหนอ่ะอันไหนโดโดนัทลอยได้
โดนัทลอยได้มันเป็นไม้อยู่ตรงนี้พี่ฝน
มาอยู่ตรงไหนงั้นเหรอ
นี่ไงข้างหลังตรงทางปุ๊กปิ๊กอ่ะ
ตรงทางปุ๊กปิ๊กอ่ะงั้นนำไปเลยก็แล้วกัน
เนี่ยเราไม่ไปขึ้นตรงโน้นนะปลอดภัยกว่านะ
ไหนอ่ะ
ที่เดิมของพวกเราอ่ะ
เอาแล้วพี่เอกไปไหนแล้วนี่
มาทางนี้ทุกคน
อ๋อนี่ไงที่พี่เอกกำลังจะบอกเราเมื่อกี้นี้เนี่ยมีโดนัทลอยได้ด้วย
กางร่มแล้วโดดมันเลย
กลางร่มเลยเหรอ
ใช่แล้ว
ไว้สุดยอดไปเลยวันนี้พวกเราเก่งกันจะมาแถมขึ้นมาบนโดนัทลอยได้อีกต่างหาก
แจ่มเลยใช่เปล่า
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย